ทำไมถึงต้องเลือกซื้อ Fortuner มือ 2 คันนี้ 1. สภาพเดิมสวยใหม่เหมือนป้ายแดง 2. ชุดแต่งครบครัน 3. ราคาถูกกว่าเพียง 989,000 บาท ประหยัดถึง 400,000 กว่าเลยทีเดียว 3 เหตุผลที่คุณเห็นอย่างชัดเจน แค่นี้ยังไม่พอ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดตัวรถคันนี้กันค่ะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4V ปี 2016 ขับ 2 นั่นเองนะคะ 2WD นะคะ ก็คือขับ 2 นะคะ และยังมาพร้อมกับนะคะ ยางใหม่ล้อใหม่ให้เลยนะคะ รถเดิมยังไง เดี๋ยวน้องเอพามาชมห้องเครื่องกันค่ะ ตามมาเลยนะคะ คลิปนี้นะคะน้องเอจะพามาดูนะคะ วิธีการนะคะ ดูรถเดิมหรือไม่นะคะ เริ่มจากหัวน็อตกันเลยนะคะ น็อตทุกตัวนะคะ ยังคงสภาพเดิมไม่มีรอยแกะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คานด้านหน้านะคะ ยังมีรหัสอยู่เลยนะคะ แล้วก็นะคะ สังเกตนะคะ หัวน็อตกับสีนะคะ ที่แต้มมาจากโรงงานนะคะ ยังตรงกันทุกจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงด้านบนนะคะน็อตก็ยังไม่มีรอยขยับนะคะ ไม่มีรอยขันแล้วก็เม็ดอาร์คคงเดิมทุกจุดนะคะ และที่สำคัญนะคะ หลักการดูรถนะคะ นี่เลยนะคะ เราสามารถนะคะใช้หัวเล็บนะคะ จิกได้เลยนะคะ ถ้าเป็นของเดิมโรงงานก็คือจะนิ่มจิกลงแบบนี้นะคะ แต่ถ้ารถที่เปลี่ยนกระโปรงมานะคะเขาใช้ยาแนวแบบ แข็งนะคะ ไม่สามารถกดลงได้นะคะ นี่ก็คือยืนยันได้เลยว่าคันนี้เป็นรถเดิมจริงๆนะคะ คุณจะได้รถสวยอย่างแน่นอนนะคะ แล้วเดี๋ยวตามไปดูในส่วนของด้านข้างกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของประตูกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ เปิดมานะคะ สังเกตได้ว่านะคะ ตรง ประตูนะคะ ก็จะมีเม็ดอาร์คให้นะคะ เม็ดอาร์คเดิมนะคะ แล้วก็น็อตนะคะ น็อตตรงด้านในนะคะ ก็ยังไม่มีรอยขันนะคะ มุมนี้นะคะ จะมีน็อตอยู่นะคะ ถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆ จะเห็นว่าไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยขันนั่นเองนะคะ มาค่ะ ต่อกันเลยค่ะ นี่นะคะ เม็ดอาร์คยังคงเดิมนะคะ ทุกจุดนะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เช็คกันรอบคันกันไปเลยนะคะ ยังไม่มีรอยแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยว่านะคะ รถคันนี้นะคะ ไม่เคยผ่านการชนหรือไม่เคยเปลี่ยนฝาประตูใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวน้องเอฟจะพามาชมในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่าจะเดิมไหมนะคะเปิดมาเลยนะคะ ให้ดูกันทุกจุดกันไปเลยนะคะ ใสๆนะคะ เปิดมาแล้วนะคะคันนี้นะคะ สามารถเปิดออโต้แล้วก็ใช้กุญแจได้ด้วยนะคะ มาเลยค่ะน็อตตัวแรกของเรานะคะ ไล่มาเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ เรียกได้ว่าเดิมๆจริง ๆนะคะ นี่นะคะ ไม่ว่าจะส่วนด้านบนนะคะ น็อตไม่มีรอยขยับนะคะ และก็คันนี้นะคะ ตกแต่งมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังก็สามารถพับเก็บได้นะคะ ใส่สัมภาระได้เยอะแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ก็จะมีร่องรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะคะ อันนี้นะคะ ก็ไม่มีผลอะไรกับตัวรถนะคะ อันนี้คือรถเดิมจริง ๆนะคะ ตามน้องเอมาเลยค่ะ ให้ดูรอบคันกันไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่นะคะ ไล่มาเลยนะคะ ประตูเดิมนะคะ เม็ดอาร์คเดิมนะคะ น็อตเดิมนะคะ ไม่มีรอยแกะทุกจุดนะคะ รอบคันกันเลยนะคะ เดี๋ยวไล่ไปฝั่งคนขับกันต่อเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เปิดมาเลยนะคะ นี่นะคะสำหรับนะคะ แผงประตูนะคะ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็กุญแจนะคะ มีให้มาครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ มาพร้อมกับนะคะ เบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางนะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ระบบสตาร์ทก็เป็น Engine Start นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองขับเจ้า Fortuner คันนี้กันนะคะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตปรับเบาะก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ ขาสั้นนะคะ ก็ขยับได้เลยนะคะ แค่ปลายนิ้วสัมผัสนะคะ ได้ระดับแล้วนะคะ เรามาเริ่มสตาร์ทกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นระบบ Engine Start นะคะ ก็คือเหยียบเบรกก่อนนะคะ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะคะ ก่อนอื่นก็ คาดเข็มขัดกันก่อนเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ เกียร์ D ก็คือเดินหน้านะคะ เดี๋ยวน้องเอจะพาไปซิ่งกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ สำหรับ Fortuner นะคะ ผู้หญิงก็ขับได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องผู้ชายอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ระบบนะคะ การขับขี่ง่ายมากเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็กระชับมือนะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะมีให้นะคะ ถุงลมนิรภัยนะคะ มี 6 จุดเลยนะคะสำหรับคันนี้ ระบบเบรกโอเคเลยค่ะคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาลองเหยียบกันนะคะ พวงมาลัยเบามากนะคะคันนี้ ที่สำคัญนะคะไมล์น้อยด้วยนะคะ ลูกค้าได้รถไปบอกเลยว่าคันนี้นะคะ รถสภาพเดิมสวยนะคะ ไม่แพ้ป้ายแดงเลยนะคะ แถมประหยัดกว่าป้ายแดงถึง 400,000 กว่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะเลือกรถสักคันหนึ่งนะคะ ก็ไม่อยากให้เป็นภาระเรานะคะ น้องเอแนะนำคันนี้เลยนะคะ ปีใหม่ด้วยนะคะ รถก็สวยเดิมด้วยนะคะ สีก็สีเดิมจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเบรกกันดูนะคะ ไม่เสียการทรงตัวนะคะ ทดลองเหยียบกดแล้วนะคะ วันนี้น้องเอพามาลองในภูธร8นะคะ รถค่อนข้างนะคะ หนาแน่นนิดนึงนะคะ ขับยากนิดนึงนะคะ ในภูธรแต่ไม่เป็นปัญหาสำหรับคันนี้เลยนะคะ ย้ำสเปครถกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4V ปี 2016 นะคะ ราคาอยู่ที่ 989,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับนะคะโปรดีๆ และสิทธิพิเศษเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่น้องเอมีให้คุณนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้คันนี้นะคะ รถเดิมๆนะคะ สภาพสวยนะคะทักหาน้องเอได้เลยที่ 061 นะคะ 173 7878 นะคะ